เพราะฉะนั้น เออ อย่าไปหาจับผิด ต้องจับผิดตัวเองนะ
นี่
เอออย่าไปจับผิดคนอื่น จับผิดตัวเอง นะอย่าเมตตาแต่คนอื่น เมตตาตัวเองบ้างเด้อ เออ
เออ
เออ เรื่องคนอื่นกรรมเขา เขาไม่ดีเขาเลวช่างเขา แต่ตัวเราล่ะตรวจสอบตัวเองให้ดี ว่าตัวเองดีตัวเองขนาดไหนเนาะดูดีๆนะนั่นแหละเรียกว่าดูแต่ข้างนอกเป็นสมุทัย
ครับ
ดูภายในเป็นมรรค นี่แหละเขาเรียกว่า ส่งจิตออกนอกหมด ไม่รักษาฐานไม่อยู่บ้านตัวเองเลย
เออ
เออ เข้าแต่บ้านคนอื่น ถ้าพูดภาษา พระสิ้นคิดก็เสือกไง เสือกเรื่องชาวบ้านเขาไปหมดอ่ะเสือกไม่ใช่เสือกเรื่องดีนะ ขัดขวางเขาไปหมด
เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ไม่ได้ทำอะไรหรอกนั่นแหละงานของเขางานหลักเขาแล้วนั่นนะ ฮะ
แล้วยังไม่หายไปทางไหนนะ
อ๋อจิตอาสาเนี่ย
ครับ
งานหลักก็คือยิ่งเอ่อเรื่องทำไม่ดีนี่แหละ
ครับ
นะเจริญแต่ความไม่ดีใส่ตัวเองนะ เออ
ถ้าต้องมีอยู่อย่าง
เออไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหาหรอกเนาะ
ครับอย่าไปตกใจนะ
อ่ามา อ่าสำหรับหลวงตาเนาะ วันนี้เนาะ ทีมงานจะเข้าหน้างาน
วันนี้
อ่าเห็นไหม
เออ
อ่านี่เพิ่งไปมานะ เพิ่งไปมา วันเว้นวันเมื่อวานเป็นสองสามวันเขาไป
เออ
สองวัน
วันก่อนเนี่ย
เนี่ยเออวันก่อนเขาไปเนาะ
ครับ
ไปดูอ่าพี่น้องเรา ผู้
มาให้กำลังใจกันครับ
ร่วมชาติ ผู้เกิดมาร่วมชาติร่วมแผ่นดินเนาะ
เออ
เราคนไทย จะไม่ทิ้งกันเห็นไหม
ครับ
หลวงตาเนี่ยก็ทำแต่งานเนาะเออ ตื่นเช้ามาก็ทำงานแล้ว ตื่นก็ตื่นตั้งแต่เช้าตีหนึ่งตีสองเห็นไหม เออ ตื่นมาก็ เออวางอ่าสั่งเขาก็มาถามจะทำอะไรอะไรอะไรก็เอางานให้เขาไป
ครับ
เออจำแนกแจกจ่ายงานไป คนทำงานก็จะทำอย่างเดียว เออ อ่าทำมากๆก็นึกยังนึกว่าตัวเองทำน้อย
เออเออ
เออแต่คนเห็นแก่ตัวทำน้อยๆก็ว่าตัวเองทำมากนะ
เออกลับกันใช่ไหม
เออ แล้วก็จะอ้างด้วย
สารพัด
เออ นะ ทำนิดเดียวก็จะโอ๊ยกูทำมาแล้วเนี่ยทำมากมายเลยนะเขาเรียกว่าอริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล
โอ้
อ่าคนที่จะพบบำเพ็ญเป็นอริยะเนี่ยเขาจะสร้างแต่เหตุ อ่าส่วนผลเขาจะไม่ค่อยไม่สนใจ เพราะว่าเหตุนั่นแหละคือผล แต่ปุถุชนเนี่ยกลัวผล ก็หมายทำน้อยๆอยากได้เยอะๆ
<coughs>
เออทำไม่ทำดีแต่อยากได้ดีอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นไปได้เหรอเออ มันผิดหลักแห่งธรรมผิดหลักแห่งธรรมชาตินั่นเอง ธรรมนั่นแหละคำว่าธรรมะผิดหลักของธรรมชาติ เนาะ เพราะฉะนั้นดีชั่วมันไม่อยู่ที่ปากใครหรอก อยู่ที่ความประพฤติหรือการกระทำของเราเองอ่า นะ เพราะฉะนั้นรีบขนขวายเด้อ วันนี้ ใครอยาก ร่วมทุนกับหลวงตาเนาะ
ไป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 น่านนี่แหละไปน่านแล้ว
เออเชิญได้ก็เชิญได้นะ
ครับ
คนละล้านสองล้านสามล้านก็ได้เนาะ
ไม่ไม่ขัดข้อง
<laughs> ไม่ขัดข้อง <laughs> สิบบาทหรือห้าบาทหรือบาทหนึ่งก็ได้เหรอเออร่วมทำบุญด้วยกัน
เออ ร่วมเลย
อ่ะโอ้หนึ่งพันเลยเหรอโอ้โหเอาที่นี่เลยอ่ะ
เออ
นะ <coughs> นะ เมื่อวานเนี่ยก็ เอ่อหาเงินซื้อนม จากแม่ชีวัดป่าเราก็ได้เงินสี่หมื่น
อ๋อ
นะได้สามหมื่นกว่าได้สาม
ครับ
เออ ก็ส่งไปแล้วเออเนาะ ตั้งแต่เช้าเมื่อวานเนี้ยเนาะ อ่ะ ก็ขอฝาก เนาะ ส่งกำลังใจไปให้ทหารทุกคนทุกนายเนาะ
ครับ
ขอให้รอดปลอดภัยไม่ว่าตชดหรือก็ทหารพราน นะนะแล้วก็ ผู้อยู่ศูนย์อพยพผู้ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
เราจะแบ่งความความเดือดร้อนของท่าน เห็นไหมเราไปแบ่งเบาความเดือดร้อนนะ
ใช่
เราก็ไปให้กำลังใจซื้อน้ำซื้ออะไรนี่แบ่งเบานะ เออไปแบ่งเบา
เขาก็ดีใจนะที่ฟังที่ไปเยี่ยมโรงพยาบาลนะ
ดีใจแล้วก็เราก็นำข้าวปลาอาหารนำน้ำดื่มนำอะไรไปให้นี่คือแบ่งเบาบรรเทา
ครับ เหมือนเหมือน
เพื่อนเราพ
เหมือนี่ไม่โดดเดี่ยวนะเออ
น้องเรา เอ อเห็นไหม
ครับ
นี่เขาเรียกว่าเราไปแบ่งเบา
ครับ
เอ่อความเดือดร้อนของของพี่น้องเราเห็นไหม อย่าไปพูดถึงเรื่องผิดเรื่องถูกเลย
เราไม่ได้ทอดทิ้งเขา
<laughs> ก็จะ
ครับ
เออนะอืม เออแบ่งเบาแบ่งเบา ไปแบ่งเอาความทุกข์ของคนอื่นมา
งาน
เออเนาะให้คลายทุกข์ให้เขา เห็นไหมเออนะ
ใช่
อ่าเราไม่ได้เป็นคนรวยไม่ได้มีเงินหรอก
ใช่
แต่ใจเราใหญ่ นะใจใหญ่ใจ ใหญ่ไม่มีประมาณเรื่องการทานการให้เนี่ย
ครับ
นะอ่านะ ทานให้เป็นขอทานไปเลยหลวงตาไม่กลัวหรอก จริงหลวงตานี่ทานจนหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ย
เออ
ไม่ได้สนใจหรอกเนาะเออ นะ นี่ก็ไม่ใช่มีตังไม่มี จริงไหม
ครับ
แต่ นิสัยเออนิสัย อุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยหลวงตาเป็นนิสัยการให้การทานแต่เด็กละ แสดงว่าหลวงตาทานมาหลายภพหลายชาติแล้ว
โอ้ทานเป็นนิสัยแล้ว
ทานจนเป็นนิสัย เห็นไหมเออสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากหลวงตาทำได้ง่ายมาก คือการให้การทานนั่นเอง
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นนะขอให้พวกเราอ่าอ่าจงมีแต่ความสุขความเจริญรอดปลอดภัยจาก พยันอันตราย
ครับ
เนาะ ขอให้กำลังใจ <coughs> ลูกๆทหารที่อยู่น้องๆ
แล้วพูด
หลานๆเนาะ
ครับ
ที่อยู่หน้าแนวที่รักษาอธิปไตยของประเทศชาติตาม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 หน้าที่
ครับ ทุกคนต่างมีหน้าที่
<coughs> ถ้ามีหน้าที่เนาะส่วนเราเป็นคนไทยที่อยู่แนวหลังเราก็จะทำหน้าที่
เออ
แบ่งเบาบรรเทา
ครับ
นะช่วยเหลือส่งกำลังใจให้ไปสู่แนวหน้า
นี่
เห็นไหม
ครับ
ไม่ว่าทหารหาญหรือตชดทหารพรานและก็พี่น้องเพื่อนร่วมชาติเราที่อยู่ศูนย์อพยพที่พักพิง
ครับ
นะ